นี่คือแมว แมว แมวปีใหม่ <laughs> ทำอะไรเอ่ย เฮ้ย แมวลายหัวใจ เฮ้ย เฮ้ย แมวปีใหม่ อยู่โคราช เป็นไง หืม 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 แมวลายหัวใจ ลายจุด ตรงนี้ลายหัวใจ ตัวผู้ตัวเมียวะ ตัวเมีย โอเค
คุยกันบ่อยแล้วอ้วนอ้วนหลุดปาก
ตัวเมีย
อะไรนะ
แมวตัวเมีย
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
หนูก็จะถามเยอะ
ตัวเมีย
มันหลุดเฉยๆว่า มันมาถึงบ้านแล้วมันหลุด
แมวตัวเมีย ชอบไหมลูก
มันขอโทษมันหลุดจริงๆไม่เคยพูดไม่เคยคุยแอบคุยกัน
ไม่มีอะไรมาก มีแค่แมว แมวปีใหม่
เออในบ้าน
นี่หาง
เนี่ยดำ
หาง
ดำ
ก็ได้
บ้านเนี่ยมีแมวตั้งหลายตัวตายหมดแล้ว
เออ
นั่นมันตายเพราะอะไรไม่รู้
แม
แล้วตัวเนี้ยตัวล่าสุดแล้ว
เป็น10 ปี
ว
เนี่ยไม่รู้กี่ตัวแล้วเนี่ยบ้าน
เป็นปีแล้วตั้งแต่มากับหนูนะ
เฮ้
ใช่ไหม
ยังไม่เคยคุยกับมันเลยแต่มันมา
เออ
เออดำจำแมวทองได้ไหม
บ้านอ่ะ มันเลยหลุดไงหนูเข้าใจว่ามาบ้าน
ดำ
เออ
จำแมวทองได้ไหม
แมวทอง
แมวตัวสีเหลืองอะ
มันมาบ้านมันก็เคยมาบ้านเวลาคุยอยู่ญาติพี่น้องมันเคยเรียกมาหาเลย
ในบ้านนี่มีแมวทองด้วย แต่ว่าตายไปแล้ว ไม่รู้หายไปไหนไม่น่าจะตายแล้วมั้งตัว
แล้วก็แมวอะไรอีกวะ แมวดำป่ะ
มันก็เลยหลุดไป
ใช่ป่ะไม่รู้
ค่อยขอโทษ แต่พ่อยัง
ติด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 
ไม่เคยคุยกับมันเพราะมันตายไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเล่ร่อนแล้วมันอยู่ที่นี่เองวะ
ยืด
2 วัน 3 วันนะเอาค่อยสาบานเลยื
ย ด ย
ไม่เคยคุยกับืมันเลย
ด ยืด จะพัง
พูดถึงให้ห้อยตายภายใน2 วัน 3 วันเนี่ยเอา
เนี่ย
ถ้าห้อยเคยคุยกับมันจริง
ไม่น่าจะมีอะไรละ แค่นี้แหละบาย
ถามว่าห้อยกล้าสาบานเพราะว่าห้อยไม่เคยคุยกับมัน
สวัสดีปีใหม่
แต่มันมาบ้านอ่ะบางทีมันเนี่ยมันมาบ้านแล้วเคยคุยไงเคยคุยญาติพี่น้อง
2022 นะครับแมว